ไดเพล ดีเอฟ
ถ้าเปิดตัวแล้วนะคะ เราสองคนจะมาแนะนำวิธีการใช้อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
สารชีวภัณฑ์ BT หรือ Bacillus thuringiensis สายพันธุ์เคอร์สตาร์กี้ตัวย่อ BTK ABTS 351 ที่มีฤทธิ์ในการกำจัดหนอนผีเสื้อโดยเฉพาะ อยู่ในรูปของคริสตัลท็อกซิน ผลึกโปรตีนสารพิษเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช้ง่ายละลายน้ำดี ออกฤทธิ์ได้จำเพาะเจาะจงเฉพาะหนอนผีเสื้อ และมีประสิทธิภาพสูงออกฤทธิ์เร็ว
ถูกทดลองใช้ในพืชมากกว่า 200 ชนิด ไม่ก่อให้เกิดการต้านทานของศัตรูพืช ใช้ผสมร่วมหรือสลับกับสารเคมีฆ่าแมลง จะช่วยจัดการหนอนที่ดื้อยาได้ สามารถฉีดพ่นได้จนถึงเวลาเก็บเกี่ยว ง่ายต่อการจัดการสำหรับพืชส่งออก
ความเข้มข้น 32,000 IU per มิลลิกรัม โดยมีกลไกการออกฤทธิ์ เมื่อหนอนกินผลึกโปรตีนสารพิษบนใบพืช ผลึกถูกย่อยที่ลำไส้และกระเพาะปล่อยสารพิษออกมาทำลายกระเพาะหนอน หนอนหยุดกินอาหารทันทีที่ได้รับเชื้อเข้าสู่ลำไส้และกระเพาะ จากนั้นสปอร์และจุลินทรีย์แพร่กระจายไปทั่วตัวหนอน ทำให้เกิดภาวะป่วย และจะค่อยๆตายภายใน 24-72 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
คู่หูTJC
จัดให้ และสำหรับ EP วันนี้นะคะ ตามสัญญาค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการผสมไดเพล ดีเอฟ กันค่ะ
ไปดูกันเลย
ขั้นตอนการใช้และผสมไดเพล ขั้นตอนที่ 1 ตั้งเป้าหมายในการฉีดพ่น ฉีดก่อนช่วงระบาดหรือระบาดน้อยใช้ไดเพลในอัตรา 30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรทุก 5-7 วัน หากฉีดพ่นช่วงระบาดให้ใช้ไดเพลในอัตรา 60 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรทุก 4-5 วันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำไดเพลปริมาณที่เตรียมไว้ เทลงไปในถังที่เตรียมน้ำไว้แล้ว ปริมาณ 20 ลิตร กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แนะนำเพิ่มเติมนะคะ หากเราต้องการเพิ่มการยึดเกาะและแผ่กว้างของสารให้เติมสารจับใบซันไซหรือเพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดด้วยเชอร์ออยล์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เทลงถังเตรียมฉีดพ่น หัวฉีดที่เราจะใช้หัวฉีดรูปกรวย เพราะต้องการละอองขนาดเล็ก จะมีการกระจายของสารมาก เพิ่มโอกาสโดนตัวหนอนมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วไปดูวิธีฉีดพ่นกันเลย เราจะฉีดเป็นแถวไล่ไปจนทั่วแปลงนะคะ ที่สำคัญควรฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก่อนพลบค่ำ เพราะเป็นช่วงเวลาหากินของหนอน
เป็นอย่างไรบ้างคะกับวิธีการผสม รับรองว่าใช้เป็นเห็นผลแน่นอนค่ะ
หากท่านไหนมีปัญหาสงสัยนะคะ หรือว่าอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ท่านสามารถติดต่อพนักงานประจำเขตค่ะ หรือว่าร้านค้าใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ
ทัก inbox มาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์ได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในทุกวันที่ 22 สวัสดีค่ะ